แต่นานามีครับแต่มันไม่ได้อยู่ในสื่อหลักเฉยๆครับก็เลยอาจจะไปไม่ถึงเพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆครับพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับพี่ๆสื่อของเราทุกคนเพราะว่าสื่อของพี่ๆอ่ะนำพาให้ แฟนๆที่บ้านนำพาให้คนที่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาได้เห็นเขาได้รู้อัปเดตครับเราไม่ค่อยได้เจอกันก็เลยแบบไม่ได้อัปเดต
แสดงว่าตูมตามรู้สึกว่าสิบผลงานสองเรื่องที่มันถ่ายทำแล้ว on air ตอนเนี้ย
ครับ
มันต้องมาแน่
ก็มานะครับผมว่ามันมาไกลด้วยนะ มาไกลกว่าที่คิดจริงๆแล้วมัน ประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่ดีครับที่ดีมากๆมันเลยทำให้ทุกอย่างลงตัวมากๆเลยครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่า มัน เราเองอ่ะในขณะที่เราทำงานเรารู้ว่างานเนี้ย มันคาดหวังได้ด้วยเนื้อหาของการทำงานอยู่แล้วครับเรารู้ว่ามันดีจริงๆอะครับเรารู้สึกได้ในการทำงานมันมีทั้งความสุขมีทั้งความตั้งใจและยากลำบากอะไรเงี้ยเราเลยรู้ว่ามันคู่ควรนะครับมันคู่ควรที่วันหนึ่งถ้าคนได้ดูแล้วคนจะรู้สึกอิ่มเอมใจไปด้วยอะไรเงี้ยจริงๆอะไรเงี้ย
เรารู้สึกดีใจไหมแม้จะเป็นละครเย็นพระเอกเย็นแต่ว่าเรตติ้งก็คือ
พุ่งสุด
ก็ดีใจมากๆครับ ดีใจแบบว่าจริงๆก็เรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันได้นะครับแบบว่าอยากให้ไปแตะ เลข2ตัวได้ก็ดี
ตอนนี้กี่ตอนแล้วนะ
ตอนนี้นะครับตอนนี้13 14 ครับวันนี้14ครับ
มันมีทั้งหมดกี่
ได้ของเกือบ 40
มีทั้งหมดกี่ตอน
เกือบจะ40เลยครับ
เขาบอกว่าใครที่เล่นละครเย็นเป็นพระเอกละครเย็นก็ค่อนข้างที่จะร่ำรวย
ฟูฟูโอ้โห จริงๆแล้วก็ อาจจะรวยความสุขก็ได้ครับอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเรื่องร่ำรวยเรื่องร่ำรวยนะ เรื่องร่ำรวยเนี่ยต้องอาศัยทุกคนที่ได้เห็นข่าวนี้นะครับ จ้างงานได้นะครับ ผมขออนุญาตขายเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นทั้งนักร้องนะครับ คือเป็นนักร้องอยู่แล้วแต่ตอนนี้ผมกลับมาทำวงแล้วนะครับจ้างไปเล่นได้นะครับ
อันนี้กลับมาในรอบกี่ปีอะคะในการกลับมาแบบ
15 ปีครับ15 ปีผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเพลงเลยครับและตอนนี้ก็กลับมา อยู่ใน position เดิมใช่ครับตั้งแต่ออกอัลบั้มใหม่ วงใหม่ครับ
มีชื่อไหม
ชื่อวงครับเดี๋ยวถามสมาชิกวงก่อนยังไม่ได้ตั้งครับใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมกลับมาจากไมค์
มันเป็นเหมือนเดิมครับเพราะเราเป็นแชมป์นะ
มันไม่เหมือนเดิมครับโลกดนตรีมันไปไกลมากแล้วครับคือจริงๆวันนี้ไม่ได้กลับมาในฐานะนักร้องอย่างเดียวแต่ว่ากลับมาในฐานะคนที่เข้ามาสู่วงการดนตรีครับแล้วก็ทำเพลงเราทำทุกอย่างในทุกระบบที่ วงดนตรีจะต้องทำอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบเป็น challenge ใหม่แต่ว่าพร้อมรับงานครับ
ขายของเลยจ้างวงตูมตามแล้วจะได้ดูอะไรบ้าง
ครับ ได้ดูซิกแพคครับ
แสดงว่าเหมือนที่น้ำตาแสดงว่าที่เหมือนที่น้ำตาลงใช่ไหม
คืนกำไรให้คน
คืนกำไร
ใช่ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจ้างแบบเพิ่มราคาหน่อยอาจจะได้จับครับ
โอ้
อันนี้
มันเป็นเหมือนใน คลิปที่เขาลงใช่ไหม
มันเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดครับ
โอ้
แต่ว่าคือผมก็ อธิบายไม่ได้ว่าแบบคือน้ำตาลเขาก็ชอบแบบแอบถ่ายอย่างเงี้ย
เออ
ได้
แต่เราในดูจากในคลิปเราก็เหมือนตั้งใจโชว์เขาถ่าย
ครับพอดีว่าเห็นกล้องพอดีครับ
เราก็ลงมุมเนาะ
ใช่ครับผมถ่ายคลิปนั้นเสร็จคือตะคริวกินแล้วฮะ
เออ
ใช่ครับ
ถามราคาแพงไหมคะแพงไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่ถึงราคาโชว์หรือราคาที่
ราคาโชว์
ราคาโชว์เหรอครับราคาโชว์จริงๆแล้วเดี๋ยวมาคุยกันหลังบ้านได้ครับ
เออ
อินสตาแกรม YNPK นะครับบนหัวก็มีแบบมีนะครับงานติดต่องานเลยนะครับ
โอ้โห เก่งสาย
อย่างเมื่อกี้เราขายไปเรากดดัน
มีไลน์ OA ด้วยนะครับ
เฮ้ย
เรากดดันไหมว่าถ้าคนจะคาดหวังว่า
ครับผม
ต้องเห็นร่างทองบนเวทีบน stage
สิ่งที่คุณจะได้ไปนะครับ
โอ้
สิ่งที่คุณจะได้ไปเนี่ยผมขายเลยครับ
เออ
สิ่งที่คุณจะได้ไปคุณได้ นักแสดงที่คุณเคยดูในภาพยนตร์ในละครที่คุณชื่นชอบแน่นอนไปในฐานะนักแสดงด้วย
เออ
แต่ไปในฐานะศิลปินร้องเพลงที่แบบเป็นศิลปินจริงๆนะครับร้องเพลงจริงๆนะครับแล้วก็เล่นดนตรีจริงๆนะครับไม่ใช่ดาราไปร้องเพลงครับ
เออ
ก็คือเป็นดาราเป็นนักร้อง
ครับ
ไม่ใช่เป็นดาราแค่ร้องเพลงได้
ครับผมแล้วก็เป็นอยากเป็นที่รักของทุกคนจ้างงานกันเยอะๆครับ
เออเมียไม่ห่วง
ภรรยา
ภรรยาไม่ห่วง
เอาไม่ห่วง
เป็นผู้จัดการวงครับครับผม
อ๋อ
ก็คือไปนั่งคุม QC หน้าเวทีเลย
ใช่ ไม่หรอกที่พูดเล่นคือเขาก็ช่วยดูความเรียบร้อยหลายๆเรื่องคือเราทำงานกันเป็นทีมครับแล้วก็อีกอย่างหนึงคือตอนนี้ในสิ่งที่โฟกัสคือกำลัง move มาสู่วงการดนตรีจริงๆครับผมก็หลายคนก็คงเห็นในหลายๆโพสที่แบบโพสไปแล้ว
ตามจริงๆมีคนมาถามเราด้วยความที่เราก็มีภรรยามีครอบครัวมีลูกแต่ว่าหุ่นเราก็ยังเป็นร่างทองเมื่อไหร่ที่ต้องชมก็พอ
ครับ ครับ ผม จริงๆแล้วก็ ในเป้าหมายในการทำดูแลรักษามาตรฐานตรงนี้เพราะว่ามันมีคนดูครับมีผมรู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงครับเราเป็นนักแสดงเราเป็นนักร้องเราเป็นคนที่ให้ความสุขความบันเทิงครับ เราควรจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาอะไรเงี้ยครับเท่าที่เราทำได้อะไรเงี้ยครับถ้าเรามีโอกาสเราก็จะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดเราให้ของดีเราก็น่าจะต้องได้รับสิ่งที่ดีกลับมาอะไรเงี้ยผมว่า ในการตั้งใจทำงานในอะไรทุกอย่างมันเป็นมาตรฐานที่ควรจะต้องทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ถือว่าเป็นบุญสาธุ
ครับถ้าอยากจ้าง
อันนี้ต้นน้ำ
จ้างอยากเห็นซิกแพคจ้างนะ
เออนี่ทางนู้นเราเลย
อยากเห็นเลย ไม่ได้ปัญหาเลยที่แบบว่าฟิตหุ่นอะ
ลุกด้วยเหรอ
ที่ฟิตหุ่นอะไรเงี้ยเพื่องานนี้โดยเฉพาะหรือว่างานอื่นๆด้วย
เพื่องานครับเพื่องานแล้วก็มันมีอันดับแรกเลยคือเพื่องานครับเพราะว่าโปรเจกต์ไหนก็ตามที่เราต้องรักษา character ของตัวละครในรูปแบบนั้นน่ะเราก็จะทำแบบนั้นแหละครับบางโปรเจกต์มันตีความมาแล้วมันไม่ผอมก็ต้องไม่ผอม เราก็ยัง follow ทำสิ่งนั้นแต่ว่าด้วยสิ่งที่มันได้กำไรมาก็คือในชีวิตประจำวันเราก็หุ่นดีก็ดีกว่า
แต่ว่าอันนี้คือเรามีน้ำหนักขึ้นลงหรือว่ายังไงครับตอนเนี้ย
ลงครับลงจากตอนแรก ลงไป10 กิโลครับลงไป10 กิโล ในระยะเวลา3 เดือน
ตอนนี้ก็คือลงตัวแล้วใช่ไหมครับร่างทองอันนี้
อยู่ไปเรื่อยๆเลยครับ <laughs> ก็รักษาไปครับคืออันเนี้ย ต้องพูดตรงนี้เลยครับ ขอบคุณพี่เบส พี่เบสฟิตจริงๆ เพราะว่าอันเนี้ยคือผมได้ความรู้หลาย ๆ อย่างในการดูแลตัวเองครับ ดูแลตัวเองต่อไปอะไรเงี้ยครับนี่คือสิ่งเป้าหมายที่เราได้มาครับ
โอเค โอเคขอบคุณครับ
แล้วเรื่องนี้แล้วโอเคนะ
ครับ